สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาทำ เอ่อ ปลาเห็ดนะคะ ปลาเห็ดเคยได้ยินไหมปลาเห็ด นี่เครื่องแกงของเราค่ะ มีกระเทียม ตะไคร้ ข่า พริกแห้ง พริกสด เดี๋ยวเราจะไปตำ แล้วก็จะมี ใบมะกรูดซอย โหโหระพา โหระพามันก็จะช้ำนิดนึงเพราะซื้อมาหลายวันแล้ว แล้วก็ปลาซิวนะคะ ปลาซิวแช่แข็งของเรา ซื้อที่ร้านอาเซีย นี่จ้าเราจะมาตำพริกแกงกันก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะตะไคร้กระเทียม เราจะตำข่าตะไคร้กระเทียมก่อนนะจ๊ะ พริกค่อยตำทีหลัง นี่จ้า แหลกแล้ว ข่าตะไคร้แหลกแล้วก็ใส่พริกลงไปเลยทั้งสองอย่าง แล้วก็ตำอีกทีนึง ตำให้แหลก นี่จ้าตำเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะใส่ปลาร้าลงไปนะจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลย แล้วก็ตำให้เข้ากัน พอเราตำพริกแกงเสร็จเราก็จะนำปลาไปล้างสัก สามสี่ น้ำนะคะ เราก็จะใส่ <coughs> พริกแกงลงไปนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยในปลาเรานี่แหละ แล้วก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปนิดนึง นี่ ไข่หนึ่งฟอง ใส่ลงไป รสดีนะจ๊ะรสดี หนึ่งช้อน แป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบนี่ก็กะเอาปริมาณปลานะคะ แต่ เราจะใส่ไปก่อนสองช้อนโต๊ะ ลองดูก่อนนะ ปลาเห็ดทรงเครื่องของเราพริกแกงเยอะไปหน่อยนะแต่ก็ โอเคโอเค ดูจ้าทุกคนสีสันน่ากินมาก แล้วเราก็จะใส่ มะกรูดซอยลงไป โหระพาลงไปด้วย คนให้เข้ากันเลยจ้าโหระพานี่ก็จะดับคาวปลาอย่างดีเลยนะคะ นี่จ้าปลาเห็ดของเรา เราก็ตั้งกระทะเลยนะจ๊ะแล้วก็ ใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อนนะจ๊ะ คนดูจ้าเหลืองน่ากินมาก นี่จ้าปลาเห็ดของเรา สีสันน่าทานมาก ไปกินข้าวกันเลยจ้า หิวแล้วหิวแล้ว นี่จ้า เสร็จแล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆเลยนะคะ ปลาเห็ดทรงเครื่องของเรา ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ยายหน่อยนะคะ ยายเพิ่งจะหัดทำ YouTube ค่ะ เป็นน้องใหม่นะ มือใหม่จ้า ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า